นี่นะครับ ส่งน้ำป้าเซียงนงค์นะครับ ที่สวน สวนนะครับ เป็นที่ที่ซื้อใหม่นะครับ ที่แกจะสร้าง ไฟยังมาไม่ถึงนะครับ เหลืออีกประมาณร้อยเมตรถึงครับ แต่ไฟเข้ามาแล้วนะครับ ซอยข้างหน้านะ นี่นะครับ แมคโคร ขุดเอา รากต้นสักออกครับ เขาบอกว่าแกบอกว่า ไอ้ถ้าจะปลูกบ้านนะครับ มี ต้นไม้รากไม้อยู่ใต้บ้านไม่ดีนะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าครับ อีกสองสามคลิปวิดีโอผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ที่มาส่ง บ้านป้าเซียงนงค์นะครับ โอ้ลมแรงครับ วันนี้ คลิปยังไม่ได้ลงนะครับ อีกประมาณสองสามคลิปมั้งครับ คลิปวิดีโอ ตอนลงแรกๆนะครับ ไม่มีคลิปจะลงครับ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี ไปเอาเอามาตอนนี้ครับ ครบหนึ่งปีนะครับ ยี่สิบสองพฤศจิก ผ่านมาตะกี้ครับ อ้าว สะดุด ยี่สิบสองพฤศจิกผ่านมาตะกี้ครบหนึ่งปีนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หนึ่งอาทิตย์นี่คลิปลงคลิปวิดีโอหนึ่งอาทิตย์นี่ถือว่าไวสุดแล้วนะครับ แต่ก่อน ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีครับ ไม่มี ตอนนี้โอ้โห หนึ่งคลิปวิดีโอนี่ ต้องรอตามคิวนะครับ นอกจาก เป็นคลิปที่ด่วนจริงๆครับ เรียกง่ายๆก็ เป็นคลิปด่วนนะครับ ที่จะมาลงนะครับ ไฟไม่มีครับตอนนี้ ผมก็เลย คีบแบตเอาครับนี่ครับ เนี่ยครับ แต่สายนี่ผมยังไม่ได้ต่อใหม่นะครับ <laughs> ผมตัดแล้วก็พ่วงเอา ตัดแล้วก็พันแตะเอานะครับ แตะข้อแบตเนี่ย เต็มแล้วครับ ย้ายถังก่อน ไม่รู้จะถ่ายได้นานกี่นาทีนะครับ ความจำเต็ม